สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราอยู่กับสัตว์ทั้งหลายแหล่เต็มไปหมดเลยโอ้มีตัวอะไรบ้างครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่เจ้าไทรเซราทอปนี่ไทรเซราทอปนะครับนี่อาปากไล่ด้วยงำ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 นี่ไทรเซราทอปสีเขียวเลมอนนี่ต่อไปก็คือ นี่เจ้า cow นะครับก็คือวัวนั่นเองวัวสีเขียว สีเขียวภาษาอังกฤษว่าไง green นะครับ เอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเม็ดไข่ไดโนเสาร์นะครับ ต่อไปก็คือเจ้า crocodile นะครับก็คือเจ้าจระเข้นั่นเองนะครับ crocodile นะครับ นี่ crocodile ไปก็คือนี่เจ้าไดโนเสาร์คอยาว orange dinosaur นี่นะครับ นี่ไทแรนโนซอรัสนี่ red Tyrannosaurus อืมต่อไปนี่ก็ยูนิคอร์นนี่สวยไหมล่ะ มายูนิคอร์นนะครับ อืม นี่ horse ม้า นี่เป็นม้าสีน้ำตาลนะวิ่งเร็วด้วยฮีฮีนี่อันนี้ก็คือเจ้า lion ก็คือเจ้าสิงโตนั่นเองโอ้สิงโตเขาคือเจ้าป่านะครับนี่นี่ก็กอริลลาโอ้เป็นเจ้าคิงคองสีเหลืองครับ สีเหลืองว่าไง yellow สีเหลือง นี่ elephant bull elephant นี่ cow นี่เป็นวัวสีดำขาวนะโอเคสำหรับวันนี้ ลาทุกคนไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย